นะครับ มานี่ฮะ เสร็จแล้วนะฮะถ้าเกิดว่า สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะผมว่าท่านผู้ชมนะหลายๆท่านอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้นะฮะคือบางทีอ่ะสายไฟขาดนะฮะแล้วต่อสายไฟใหม่ไม่มีเทปพันสายไฟนะฮะประมาณนั้นเนาะ จะหาอะไรดีนะบางคนก็เอา กระดาษมาพันไว้นะฮะก็ผมว่ายังบางทีอันตรายสำหรับบ้านไหนที่มีเด็กน้อยนะฮะ อาจจะไปดึงกระดาษเล่นนะฮะบางคนก็ใช้ ถุงพลาสติกพันไว้เฉยนะประมาณนั้นก็อาจจะใช่อยู่ฮะ แต่บางทีเด็กอาจจะดึงเล่นได้นะ สำสำหรับความคิดของผมนะครับ แต่วันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำนะฮะแก้ไขแบบฉุกเฉินแล้วก็ดีด้วยครับผมนะนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะนี่ถือว่าอย่างสายพัดลมเราขาดหรือสายทีวีเราขาดเราต่อใหม่เงี้ยนะ เราต่อใหม่แบบนี้ใช่ไหมฮะ เราก็เอาถุงพลาสติกนะฮะ ครับถุงพลาสติกพันแบบนี้นะนี่ครับ ถุงพลาสติกพันเลยครับ พันแบบนี้นะ นี่ครับมานี่ก่อนนะ ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเนาะถ้าแบบนี้ถ้าพันแบบนี้ปุ๊บบางคนก็เอายางรัดไม่อยู่นะครับบางทีเด็กอาจจะไป เห็นไปแก้เล่นได้นะ เราจะใช้ไฟแช็กจุดเลยครับผม เพื่อให้มันแนบกับ สายไฟนะฮะแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะ ประมาณนั้น ระวังร้อนด้วยครับก็ร้อนนะ นะครับ บางทีเราไม่มีก็ไม่มีจริงนะเทปพันสายไฟผมยังเคยเจอเลยนะแต่ก่อน แต่ผมยังไม่เปิดร้านนะฮะ ก็แบบเนี้ย ไม่มีเลยนะฮะหาเศษกระดาษนะครับนี่หาเศษกระดาษ มาจับเนี่ยมันจะได้ไม่ร้อนนะครับ ประมาณนั้นร้อนแล้วก็ แล้วก็จุดอีกครับผม จุดให้มันแนบนะฮะ นี่ครับ แล้วตอนเช้าเราค่อยไปซื้อมาใหม่ ประมาณนั้นเนาะ ถ้าพันไว้เฉยๆเนี่ยไม่ได้แน่นอน นะครับ นะครับ มานี่ฮะถ้าเกิดเรามันยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมเราก็พัน พันอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อความมั่นใจนะฮะ นี่ครับผม นี่ครับ ประมาณนั้นแน่นหนาหน่อยครับ สำหรับครอบครัวเรานะฮะสำหรับลูกเด็กเล็กแดงนะบางที ไปจับเล่นนะครับหรือว่าชั่วคราวฉุกเฉินเราก็ต้องทำให้มันดีนิดนึงนะฮะนี่ครับ แต่ว่าถ้าเรา ต่อไฟแล้วปุ๊บเราไม่พันอะไรไว้เลยหรือว่าเราพันไว้ไม่ดีนะ กลัวบางทีเราลืมอ่ะบางทีตอนเช้าอาจจะไม่ว่างอย่างเงี้ย ลืม นะฮะ เช้าเราก็สามารถต่อใหม่ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ฮะ นี่ครับจับดู คิดว่า คิดว่าอยู่แล้วก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวแข็งตัวก็โอเคนะฮะรอแข็งตัว ครับถือว่าใช้ได้นะฮะนี่ดูตรงไหนที่มัน อมองเห็นทองแดงอ่ะเราก็สามารถทำต่อได้อีกนะฮะประมาณนั้นเนาะ นี่ครับ วิธีการต่อสายไฟนะฮะแบบฉุกเฉินนะถ้าเกิดเราไม่มีเทปพันสายไฟเนาะ นี่ครับประมาณนั้นนะฮะปัญหาต้องลนด้วยนะฮะไม่พันเฉยๆไม่ได้นะครับพันเฉยๆนี่อาจจะ มีสิทธิ์หลุดได้นะครับ ลนให้มันแข็งเหมือนเป็นท่อหดนะฮะคล้ายๆกันนะฮะตัวนี้ก็คล้ายๆท่อหดครับตัวนี้เนาะ พอใช้ได้อยู่ครับคุณนี้ค่อยว่ากันอีกทีเนาะนี่ครับ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านนะที่ต่อสายไฟนะฮะแบบฉุกเฉินแล้ว เทปพันสายไฟไม่มีนะก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับนี่ครับต้องระวังนิดนึงนะฮะต้องดูดีๆครับผมนะนี่ครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ